คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไรอันคิงนะครับ อ่ะเราก็มาอยู่กับอัปแปะนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งนะครับของปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะทุกคนก็ขอให้ทุกคนเจอกับสิ่งที่ดีๆนะครับอ่ะ ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับก็รวยวันรวยคืนนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูอยู่นะครับเออ อ่ะเราก็มาจัดในช่วงของเวลา bonus time นั่นเองนะครับนะก็เป็นรอบ เอ่อรอบเที่ยงนั่นเองนะครับทุกคน สิบเอ็ดโมงจนถึง สิบสอง นะครับจนถึงเที่ยงนั่นเองนะครับก็มีเกม ในค่ายของจ็อกเกอร์นะครับตามนี้เลยนะครับแล้วก็ค่ายของ พี พี นะครับแล้วก็ พี จี นะครับนะก็มีลัคกี้เกมงัวกระโดดนะครับมาจะอ่ามาจองหนึ่งนะครับแล้วก็ อัปแปะลูกรักของเรานั่นเองนะครับทุกคนเออนะเราก็มาจัดสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับนะเออรอบเที่ยงนะครับทุกคนนะเข้ากลุ่ม bonus time นะครับลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคน ก็ก่อนเข้าไปเริ่มเกมนะครับก็ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะไปเราไปลุยเลยดีกว่านะครับ go go อ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ อยู่ที่หน้าเกมกันแล้วนะครับ อ่ะผมก็มีทุนอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับเออก็ ไม่เยอะไม่น้อยนะครับกลางๆนะ <laughs> อ่ะก็เดี๋ยวผมว่าจะซื้อเลยเลยกันนะครับ ห้าสิบเอ้ยห้าร้อยนะครับก็คือเบ็ดสิบบาทนั่นเองนะครับ อ่ะผมขอจัดซื้อเลยแล้วกันนะครับทุกคน จัดไปครับตัวคูณก่อนนะทุกคนเวลาเรากดหมุนนะผมแนะนำว่าให้กดตัวคูณก่อนนะครับ อ่ะผมจะกดด้านล่างให้ได้สิบสองก่อนนะครับ โอเคแล้วก็กดด้านบนต่อครับทุกคนอีกสองรอบ ผมต้องการสิบสองคูณสิบหกทุกคน สิบสองคูณสิบหกนะครับเออ ไป ด้านล่างครับ โอ้โอ้โอ้เกือบไป ขอสิบหกหน่อยได้ไหมแปะ สิบหกแปะโอเค อ่ะไปครับทุกคนเริ่มเลย นะสิบหกคูณสิบแปดนะครับ เดี๋ยวผมขอลดเสียงหน่อยนะ รู้สึกว่ามันจะ ดังไปใช่ปะ อ่ะมาดูกันครับ เจไม่มาว่ะ เจมาครับ ประทัดว่าไงประทัดแถวสองหน่อย โอ้โหไม่ลง ว้าวไปครับ อืมกบทองครับทุกคน โอ้ย อีกหกรอบครับ อ้าวว่าวไป ว่าวไปอีกแล้ว เคมาสวยครับแปะนอนมาได้ไหมเฮ้ยปลาทองครับ โอ้ยทุกคน กบทองมาอือหือไม่ไหลให้นะ แม่ ได้มาสามร้อยหกสิบแปดครับทุกคน อ่าไปลุ้นกันต่อครับอีกสามรอบสุดท้าย เคมาสวย ต่อด้วยคิงขับคิงคิวแถวสามว่าไงไม่ลง เอออ่ะได้อยู่ครับได้กำไรอยู่นะครับทุกคน ไปอีกสองรอบสุดท้ายครับ วาวใบหนึ่งแล้ว เคมาสวย แล้วก็ เอเลยครับคิวว่าไงปัดโอ้โหไม่ได้อะไรสักอย่างเลยอะ <laughs> สุดท้ายครับทุกคน ว่าวไปครับจบไปแล้วนะครับทุกคน ได้มา หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ นะครับ อ่ะซื้อไปห้าร้อยทุกคนได้กำไรมาเจ็ดร้อยนะครับอ่า อ่ะกดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมว่าจะขอ เพิ่มเบ็ดแล้วกันนะครับเป็นยี่สิบไปเป็นเออใช่ถูกแล้วทุกคนเป็นยี่สิบนะครับ อือหือไหลๆไปก่อนครับ A แถวแรกสวย ต่อด้วยอืม อ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่มเป็นเบ็ดยี่สิบแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็จะซื้อเลยนะ โอเคไป กดเหมือนเดิมทุกคนผมจะกดเหมือนเดิมเลยผมต้องการสิบสองคูณสิบหกนะครับกดด้านล่างก่อนนะ อย่างที่แนะนำไปครับทุกคนให้กดตัวคูณก่อนนะครับเออ สองรอบนะครับก็คือจะได้คูณสิบ โอ้ยคูณสิบสองตกดำไปเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวนะ อ้าว รู้สึกว่าเมื่อกี้บอกว่าจะซื้อแบตยี่สิบไม่ใช่หรอวะกดผิดนี่ว่ะ อ่ะโอเคโอเคอ่ะมามา โอ้โหกดผิดทุกคน โอเคมา อ่ะนี่คือหาว่าหมดก็คือหมดเลยนะ หาว่าได้ก็คือได้นะครับเพราะมันมีอยู่แค่หนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วนะครับ เออ มาครับ เหมือนเดิมครับทุกคนตัวล่างก่อนนะครับแต่เมื่อกี้กดตกดำไปแล้วนะครับ <laughs> ก็คือของแบบนี้มันมีได้มีเสียทุกคนมัน มันไม่ใช่ว่าจะได้ตลอดนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเสียตลอดไปนะจ๊ะเออ เราพยายามเล่นยังไงก็ได้ทุกคนได้มากได้น้อยดีกว่าเสียนะครับ ปีใหม่แบบนี้ผมแปะต้องแจกบ้างเลยแหละ มาไงครับ เออ ขออีก ขออีกรอบ ขออีกรอบ สวยครับ มาได้มาแล้วทุกคน สิบสองคูณสิบหกนะ วิธีกดเหมือนเดิมเห็นไหมทุกคน รอบแรกได้ครับ รอบสองตกต่ำ รอบสามก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นว่าจะแตกไหมนะครับ โอ้ย โอ้ย ชิงจับชิงก็ได้ ประทัดก็ได้ ไม่ลงให้อ่ะ เออ โอ้โห ไม่ไหลเลยอ่ะ หนึ่งพันนะเว้ย เบาไปแล้วครับ เบาไปอีกแล้ว โอ้โห เคมา เออ สิบไหลอยู่ อืม โอ้ย ตาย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  โอ้ย แปะ อย่าบอกว่าอย่าเอาต้นปีเลยนะ อือหือ ต้นปีเลยนะ บอก โอ้โห โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย ไม่ตายวะทุกคน หนึ่งพันสองร้อยครับ หัวมังกรต่อด้วย อะไรไม่รู้ ไม่ทันดู เอ้ย ไม่ตายทุกคน ได้มาหนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสิบสี่บาทนะครับ อ่ะ ได้กำไรแล้วทุกคน ต่อด้วยเคไป เออ ไหลไป ไหลไป เจ ประทัดก็ได้ อือหือ หกร้อยแปดบาทครับ อ้าว จบแล้วทุกคน โอ้โห มันเร็วเหลือเกินนะครับ เร็วซะเหลือเกิน ได้มา สองพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทนะครับ เออ เอาไงดี สองพันห้า เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาสิครับ รออะไรล่ะครับ เออ ตอนอย่างนี้ดิวะ ไป โอ้ย เกือบว่ะ มันเกือบเกือบทุกคน กดตัวคูณเหมือนเดิมครับ เออ ไปครับ ด้านบนต่อครับ สวย พี่สวย ไปต่อครับ สิบสอง เออ ชัดเจนครับ มาตัวคูณต่อครับทุกคน อีกสองรอบ อุ้ย เกือบไป สุดท้ายว่าไง ได้ไหมเอ่ย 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 สิบหก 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 เออ บอกแล้วเทคนิคนี้มันใจได้ ไป เริ่มเลย สิบสองคูณสิบหก ครับ รอบที่สี่นะครับ ขอให้แตก ขอให้โดนต้นปี ขอให้แตก ขอให้โดน สวย เออ เปลี่ยนเป็นประทัดดิ ประทัด อือหือ มา โอ้โห เงียบว่ะ โอ้ย มีกระตุก มีกระตุก อือหือ เคแถวแรกหน่อย เออ สวย พี่สวย ประทัดมา โอ้ย มาผิดแถว มาแถวสองไม่ได้หรอวะ อ่ะทุกคนพันหกครับ อ่ะไปกันต่อครับอีกแปดเจ็ดรอบครับ มาสวยเคเลยเลยเคลงมา โอ้โห ไม่ได้ดังหวังเลยว่ะ อ่ะ โอ้ยตาย เอาว่าวไปครับ โอ้ยว่าไง โอ้สิบคิวได้อะ เฮ้ยคนละเรื่องเลยมา อีกหนึ่งรอบครับ โอ้ยทุกคนพันหกครับ เออเจ โอ้ยไม่ต่อให้นะ สองพันห้าร้อยหกสิบทุกคนอ่ะสุดท้ายครับรอบสุดท้ายแล้วว่าไงเอ่ย เจมาครับต่อด้วยสิบครับไหลไปปัดพัดว่าไง โอ้ยมาไม่เคยไม่เคยไหลไม่เคยคอมโบให้แบบหนักๆเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนได้มา หกพันแปดสิบ บาทนะครับ กำไรเน้นๆนะครับทุกคนเออปัดเศษไปอ๋อปัดเศษแล้วมันเข้าปัดเศษแล้วมันเข้า ปัดเศษแล้วมันเข้าว่ะ ปัดเศษแล้วมันเข้าโอเคไม่งั้นก็ไม่ต้องปัดนะครับ <laughs> อ่าโอเคครับทุกคนอือหือรอบ bonus time รอบเที่ยงนะครับก็ถือว่าจัดจ้านอยู่นะครับทุกคนตอนแรกคิดว่า ไม่ได้แล้วแหละคือตอนแรกเออเราซื้อรอบแรกทุกคนได้รอบสองตกดำไปรอบสามได้รอบสี่ได้นะครับ เทคนิคการหมุนนะครับ ผมกด ทั้งสามรอบที่ได้อะผมกดเหมือนหมดเลยนะกดด้านล่างก่อนนะครับสองรอบด้านบนอีกสองแล้วก็มาจบที่ด้านล่างนะครับอีกสองรอบก็จะได้สิบสองคูณสิบหกทุกคน แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วนะครับเออนะกำไรอ่าทุนผมพาที่ หนึ่งพัน นะครับกำไรอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ bonus time รอบเที่ยงของเราถือว่า ผ่านนะครับรอบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวไว้เจอกันรอบเย็นนะครับทุกคนจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง ไรอันคิง วี สอง กันด้วยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมจะลงเกมในค่ายของ พี พี นะครับสามารถใครที่ชอบค่าย พี พี นะไปดูกันได้นะครับนะสำหรับใครที่ชอบ พี จี ก็มาดูในช่องหลักช่องนี้นะครับ อ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคน สวัสดีครับบ๊ายบาย